ช่วงนี้ต้องเฝ้าระวังตลาดกันเป็นพิเศษนะคะหลังจากพบว่าตลาดเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่พบว่ามีการติดเชื้อซึ่งก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะและครั้งล่าสุดนี้พบที่ตลาดย่านบางแคและพบว่าในพื้นที่ใกล้เคียงมีตลาดในลักษณะคล้ายๆกันถึง6ตลาดเป็นพื้นที่กว้างใหญ่และเป็นจุดกระจายสินค้าด้วยนะคะและขณะนี้กำลังรอติดตามฟังผลจำนวนผู้ที่ติดเชื้อว่ากำลังรอผลการตรวจสอบจาก 2,700 คนนะคะซึ่งต้องติดตามว่าจะมีคนติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นอีกเท่าไหร่ค่ะ จุดกำเนิดโรคที่พบผู้ติดเชื้อคนแรกอยู่ที่ตลาดวันเดอร์ซึ่งเป็น1ใน6ตลาดเอกชนที่อยู่ในบริเวณเดียวกันแต่คนละเจ้าของ ตลาดวันเดอร์สามารถเชื่อมไปถึงตลาดอื่นๆใกล้เคียงอีก5แห่งได้แก่ตลาดศูนย์การค้าบางแคตลาดบางแคตลาดสิริเศรษฐนนท์ตลาดกิติและตลาดใหม่บางแค ขณะนี้ยังเป็นการสอบสวนโรคค่ะว่าจุดเริ่มต้นของโรคเป็นการติดเชื้อภายนอกหรือภายในตลาดเองแต่ก็เป็นที่น่าสังเกตว่าตลาดวันเดอร์มีลักษณะที่เป็นข้อจำกัดเช่นหลังคาต่ำมีแผงค้ากว่า 1,000 แผงไม่มีระบบระบายอากาศบางจุดมีน้ำเจิ่งนองแต่ละวันที่นี่มีผู้คนหมุนเวียนเข้าออกจำนวนมากและมีกลุ่มแรงงานข้ามชาติเข้ามาทำงานไม่น้อยพฤติกรรมที่เจ้าหน้าที่ระบุว่าเป็นความเสี่ยงก็คือเคี้ยวหมากและบ้วนน้ำหมากลงพื้นสวมหน้ากากอนามัยแค่บริเวณคางตะโกนพูดคุยกัน แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 กล่าวว่าการตรวจคัดกรองเชิงรุกใน 6 ตลาดย่านบางแคพบว่าติดเชื้อโควิด -19 จำนวน 107 คนแต่เป็นการตรวจในตลาดวันเดอร์เป็นหลักและจะตรวจตลาดใกล้เคียงและชุมชนรอบๆ 7 ชุมชนและยังมีการตรวจร่วมโดยใช้น้ำลาย 2,772 คนพบผลบวกบางส่วนแต่ว่าต้องใช้เวลาตรวจหาผู้ติดเชื้อเพื่อยืนยันอีกครั้ง และยังพบว่ามีผู้ติดเชื้อต่อเนื่อง 4 จังหวัดก็คือสุพรรณบุรีนครปฐมเพชรบุรีและสมุทรสาครเนื่องจากตลาดจะมีความเชื่อมโยงกับจังหวัดรอบๆผู้ค้าในตลาดบางครั้งรับสินค้าจากตลาดที่ 1 เชื่อมโยงไปตลาดที่ 2 อาจจะข้ามพื้นที่ข้ามจังหวัดทำให้ติดเชื้อข้ามจังหวัดเช่นพ่อค้าผักจังหวัดเพชรบุรี 3 คนที่ติดเชื้อโควิด -19 สำหรับไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อคนแรกเป็นพ่อค้าแผงขายไก่และไข่ไก่ 4 แผงในตลาดวันเดอร์และเป็นเจ้ามือแชร์จึงมีการเดินไปรอบๆตลาดเพื่อเก็บเงินเริ่มมีไข้ไอจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสในวันที่ 1 มีนาคมและไปตรวจที่โรงพยาบาลเมื่อวันที่ 5 มีนาคมผลตรวจพบเชื้อโควิด -19 ทั้งนี้ทีมสอบสวนโรคก็เริ่มเก็บตัวอย่างจากสมาชิกครอบครัวเพื่อนผู้ค้าแผงติดกันพบผู้ติดเชื้อ 11 คนนะคะทำให้วันที่ 7 มีนาคม 2564 กทม.สั่งปิดตลาดวันเดอร์เพื่อทำความสะอาดวันที่ 9 มีนาคมสำนักอนามัยกทม.และกรมควบคุมโรคลงค้นหาเชิงรุกเพิ่มเติม ผลการสอบสวนพบว่าไม่สามารถระบุตัวผู้ค้าลูกจ้างเข้าออกตลาดเพราะว่าผู้ค้าบางคนปล่อยให้เช่าแผงตลาดอาจจะไม่ได้ลงทะเบียนผู้ค้าจึงไม่สามารถติดตามได้ว่าใครเข้าออกตลาด การปฏิบัติตามมาตรการตลาดสด น่าซื้ออย่างละหลวมและมาตรการคัดกรองอุณหภูมิทำไม่ได้กรณีเข้าออกหลายทาง หรือไม่มีประสิทธิภาพค่ะ